Minecraft แต่ม็อบทั้งหมดเป็นผู้เล่นจริงๆ ทุกคนในเซิร์ฟนะตอนนี้เนี่ยจะต้องสวมบทบาทเป็นสัตว์แล้วก็ monster ต่างๆในเกมให้สมบทบาทที่สุด ถ้าเกิดใครหลุดบทแบนเลยไม่มีปานี และบทบาทของผมก็คือสตีฟโอ้โห บทโคตรยาก เริ่มเกมในวันแรกเนี่ยผมก็หาทรัพยากรต่างๆตามปกติเลยครับ แถมยังบังเอิญเจอเหล็กไวด้วย ก็เลย craft ถังน้ำมาเตรียมทำฟาร์มเลยแล้วกัน เฮ้ยนั่นไงเจอฝูงวัวพอดีเลย อ่ะรีดนมให้หน่อย โอ้โห ทำไมรสชาติคุ้นๆวะ แล้ววัวพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ยอมเดินตามผมนะครับ เพราะว่าผมไม่มีข้าวในมือ ถือว่าพวกนี้เนี่ยเล่นกันสมบทบาทมาก ผมก็เลยได้ไปล่อไก่ด้วยข้าวแทน พวกไก่เนี่ยเดินตามผมกันเป็นแถวเลย เพราะว่าต้องเล่นบทบาทอย่างเคร่งครัด เป็นไก่ก็ต้องเดินตามเมล็ดข้าว อ่ะ เอามาเลี้ยงไว้ในคอกนี้ก่อนละกัน อันไหนๆก็ไหนๆแล้วผสมพันธุ์กันหน่อย โอ้โห อันนี้ต้องเซ็นเซอร์นะภาพรุนแรงมาก และแล้วเนี่ยเวลากลางคืนก็มาถึงครับเหล่าบทบาท monster ต่างๆก็เริ่มออกมาเดินเล่นกัน อย่างกับเกิดสงครามขึ้นเลย เพราะว่าเหล่าบทบาทชาวบ้านเนี่ยต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเท่านั้นห้ามสู้กลับเด็ดขาด เพราะตามเกมปกติเนี่ยชาวบ้านไม่สู้ซอมบี้ ไอ้พวกซอมบี้เนี่ยก็จะเอาชาวบ้านให้ได้เลยครับ แล้วทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาเล่นอยากเล่นบทบาทอะไรกัน ไหนคอมเมนต์ไว้นะเผื่อผมพาเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ